สิบวัดไปเลย
วิธีสอนเขาสอนอย่างนี้
แต่ไม่รู้ว่าคืออะไร
ถ้าสอนกับฝรั่งนะก็จะเอาเรื่องคำกับ around go around มากงกรรมกงเกวียนมาสอนให้รู้ว่าลูกจะเชื่อก็ตามไม่เชื่อก็ตามยอมรับก็ตามไม่ยอมรับก็ตามนะ ยกอย่างเช่นเป็นรูปธรรมก็แล้วกัน ถามเขาว่านะ ถามเขาว่าถ้าสมมติว่า เขาโดนงูจงอางหรืองูงูเห่าฉกกัดเนี่ย เขาเรียกว่าโดนงูพิษฉกกัดเนี่ย แต่เราเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นงูพิษนะ หรือเราอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าไม่ใช่งูพิษก็ตาม คือคิดว่าเป็นงูทั่วๆไปก็ตามคิดว่า พิษมันจะออกฤทธิ์ไหม
ก็
ถามว่ามันทำไมต้องออกฤทธิ์
ก็มันออกฤทธิ์ของมันเองนะคะ ธรรมชาติของ
เพราะว่าเพราะว่ามันมีพิษ มันก็ต้องออกฤทธิ์จะรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามมันต้องออกฤทธิ์อย่างนั้นใช่ไหม ถ่านไฟก็ตามเหล็กแดงก็ตามเราไม่รู้เราไม่เห็นเรามองไม่เห็นเพราะว่ามันมีอะไรปกปิดหรือว่ามีถ่านกบเอาไว้ เราไปเผลอไปจับไปเหยียบมันจะร้อนไหม
ร้อน
ถามว่าทำไมถึงร้อน
ก็มันเป็น
เพราะมันเป็นไฟ ยาพิษที่ผสมอยู่ในอาหารก็ตามอยู่ในเครื่องดื่มก็ตามเราไม่รู้ว่าเป็นมียาพิษผสมอยู่เมื่อเราดื่มเข้าไปกินเข้าไปนี่คิดว่าพิษมันจะออกฤทธิ์ไหม
ออกเพราะว่าคือยาพิษ
ทั้งทั้งที่เราไม่รู้นะ ฉันใด พ่อแม่นี่เปรียบเสมือนกับพิษ ถ้าเราไปล่วงเกินท่าน บาปกรรมที่เกิดมาจากการการล่วงเกินนั้นเหมือนกับพิษ มันก็จะส่งผลออกฤทธิ์คนนั้นจะเชื่อก็ตามไม่เชื่อก็ตามจะยอมรับหรือไม่ยอมรับจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ตามมันก็ต้องส่งผล พูดอย่างนี้ แล้วเขาจะรู้ทันทีว่ามันจะส่งผลแบบไหนก็ทายเป็นเรื่องๆเป็นข้อๆไป ว่าผลกรรมจากการล่วงเกินพ่อแม่แบบนี้ติเตียนพ่อแม่แบบนี้ก็จะเกิด เหตุปัจจัยเกิดปัญหาเกิดความทุกข์เกิดอุปสรรคในเรื่องความรักคู่ครองเรื่องหน้าที่การงานเรื่องครอบครัวความรักเรื่องสุขภาพอย่างนี้อย่างนี้ ถ้าพูดภาษาแบบให้ให้เด็กๆฟังนะถ้าเป็นเรื่องเด็กผู้หญิงก็บอกว่า ถ้าเขาล่วงเกินพ่อแม่ด้วยการทำให้พ่อแม่น้อยใจเสียใจน้ำตาไหลครั้งเดียวเป็นต้น เป็นไปไม่ได้ถ้าไม่รีบสำนึกผิดและขอขมาโทษจะไม่ท้องก่อนแต่งหรือท้องในขณะที่ไม่พร้อม และเป็นไปไม่ได้ว่าชาตินี้จะมีความสุขเรื่องครอบครัวความรักแบบนี้ คิดว่าเขาจะฟังไหมแบบนี้
ไม่ฟัง
ทำไมถึงไม่ฟัง
เพราะมันยังเหตุไม่ถึงเขายังคิดไม่ถึงว่าเขาจะเป็นอะไร
เอาละต่อให้ไม่ถึงก็ตามทายเรื่องก่อนตอนนี้เขาเรียนหนังสือใช่ไหมทายเลยว่าเขาจะเรียนหนังสือมีปัญหาเรียนไม่จบเรียนจบยาก ทุกอย่างที่เขาไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเหตุการณ์นั้นทายไว้ก่อน ทำไมมันจะไม่เชื่อถ้าทายเป็นและยังไม่พอเขาจะมีปัญหาเรื่องปากเรื่องเหงือกเรื่องฟันเรื่องกระพุ้งแก้มเรื่องริมฝีปากทุกรูปแบบทำไมมันจะไม่เกิดขึ้น
ถึงไม่เกิดขึ้นก็จริงแต่ถ้าเขาไม่เชื่อเราไปตีเขาได้เหรอท่าน
ทำไมที่เขาจะไม่เชื่อถ้าเราอธิบายเป็น
แต่ถ้าที่แน่ๆนะถ้าเราทำเป็นตัวอย่างให้เขาเนี่ย ได้ผลค่ะ
จะทำเป็นตัวอย่างก็ตามถ้าไม่อธิบายเขาก็ไม่เข้าใจ สำสำคัญที่สุดก็คือว่าเราต้องแก้กรรมของเราก่อน
อธิบายด้วยทำตัวอย่างด้วย
พ่อแม่เนี่ยไม่รู้จักวิธีการแก้กรรมให้กับตัวเองไปบอกเขาแต่ปากตัวเองยังไม่แก้แล้วเขาจะมาเชื่อได้ยังไง เพราะมันขึ้นอยู่กับวิธีการต่างหากอายกตัวอย่างง่ายเช่นตอนนี้โยมดวงพรเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถามว่าทำไมถึงเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะได้ผลมาแล้วเพราะพิจารณาแล้วที่สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต จำขึ้นมานึกถึงแล้วก็เป็นเหมือนที่ท่านสอนค่ะ
ถ้าเชื่อเรื่องกรรมร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ต้องถามก่อนว่าถ้ามีคนอื่นมาด่ามาว่ามาติดหมิ่นเราเราจะโกรธไหม
ไม่โกรธค่ะ
ทำไมถึงไม่โกรธ
เพราะกรรมกรรมกรรมมันกรรมปากท่านก็เรื่องของท่านฉันไม่ได้อ้าปากฉันก็ไม่มีกรรม
ถ้ากรณีพ่อแม่ของเรามาดุมาด่ามาว่าถ้าสมมติว่าท่านมีชีวิตอยู่นะเราจะโกรธเกลียดท่านไหมล่ะ
ไม่โกรธค่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่าเขาหวังดีเขามีเจตนาดีที่จะให้เราเป็นคนดี
ต่อมามาคิดคำนวณว่า รู้ไหมว่า โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราคิดอย่างนี้ไม่ถูกคิดอย่างนี้ไม่เป็นนะ นั่นก็หมายถึงว่าเสี่ยงสูงอย่างมากที่จะไปล่วงเกินคนอื่นหรือล่วงเกินพ่อแม่เด็กก็เหมือนกัน จึงเป็นไปได้สูงอย่างมากว่าถ้าพ่อแม่คนไหนที่สอนลูกจะไม่ได้ผลนั่นก็แปลว่าหนึ่งเขายังไม่รู้จักกรรมตัวเองเขายังแก้กรรมตัวเองไม่ได้ เพราะสอนแต่ปากไม่มีผล
แต่เรื่องสอนแต่ปากนี่เป็นมาแต่ยาแต่ยายแล้วนะ
สองต่อ
กี่ชั่วคนแล้วล่ะ
ต่อให้เราอะไรนะเหมือนกับว่าทำให้ดูก็ไม่ค่อยได้ผลถ้าตามนะยังไม่แก้กรรมเพราะหลายคนเขาก็บอกว่าพ่อแม่เขาเป็นคนดีแต่ลูกเขี้ยลูกเลวลูกชั่วก็มีเยอะแยะถมไปตัวอย่างมันดีถมเถไปไม่เห็นไม่มี บางทีครอบครัวหนึ่งมีลูกสามคนมีลูกห้าคนอีกสองคนสามคนมันดีหมดแต่นี่มันเสีย ก็มีตัวอย่างเยอะแยะทำไมไม่เอาตัวอย่างเพราะฉะนั้นวิบากกรรมต่างหาก เราต้องมองเกมกรรมของเราอย่างทะลุปรุโปร่งซะก่อน เพราะสังเกตว่าเมื่อเราแก้ที่ตัวเราแล้วส่วนมากลูกหลานจะผ่านการแก้ได้ง่ายมาก เพราะว่า มิตรบริวารเนี่ยมันจะเกิดมาเป็นลูกเราอย่างไงมันต้องสืบเนื่องมาจากภพก่อนชาติก่อนแล้วก็มาทำกรรมใหม่ในภพนี้ชาตินี้ด้วยทุกอย่างสัมพันธ์กันระหว่างอดีตกับปัจจุบัน เพื่อจะกำหนดผลที่เกิดขึ้นในอนาคตเช่น อ่าสมมติลุงเลี่ยมอ่ะ ลุงเลี่ยมตอนนี้คิดว่ามองเรื่องกฎแห่งกรรมทะลุปลุกโปร่งดีไหม
ครับ
เชื่อกี่เปอร์เซ็นต์
ผมก็เชื่ออยู่แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อ้าวยี่สิบเปอร์เซ็นต์หายไปไหน
คือเพราะว่าจำไม่ได้ครับ
เออ
<laughs>
จำไม่ได้กับเชื่อไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือนกัน
อ๋อร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
คืออย่างนี้ ตา ถามตาว่าตอนนี้เชื่อเรื่องกรรม